แหนแดงงามงามค่ะพี่น้องแหนแดงงามงาม แหนแดงงามมาเด้อมาเด้อมาเด้อ แหนแดงงามงามตื่นขึ้นค่ำมากกะตักแหนแดงผสมห้ำให้เป็ดค่ะ มาเด้อใครอยากได้มี สั่งได้ออเดอร์นี่กำลังพอดีขยายเลยนี่กำลังงามเลย เอาไปขยายงามงามเลย เอาไปขยาย ขยายไว้ค่ะไว้ ได้มากกว่า10เท่าของแหนบ้านเฮาเด้อค่ะ ขยายได้ดีค่ะ อาหารของแหนแดงก็คือ น้ำขี้งัวค่ะ หรือว่าจะใส่น้ำจุลินทรีย์ผสมน้ำเพื่อให้ดอกเพิ่นแข็งแรงแล้วก็หาก งามค่ะหากยาวน้ำจุลินทรีย์นี่จะให้ดอกใหญ่หากยาวค่ะ แล้วก็ใหญ่เร็ว ขยายเร็วคันเพิ่นขยายเร็วงามๆแล้วนะดอกมันสิ สวยๆแบบนี้ค่ะอยู่ติดกันเป็นชั้นๆชั้นๆค่ะ งาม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  งามค่ะ ถืกฝนแห้งงามค่ะเมื่อคืนนี่ก็ฝนตกลิ้นจักหน่อยถืกฝนนี่ก็แห้งงามค่ะ งามนี่ ตื่นเช้ามากะลงสวนเลยค่ะหน้าตาบ่ต้องพูดถึงเลยค่ะ มาเบิ่งแหนสวยก็มีความสุขละค่ะ